สวัสดีครับทุกคนวันนี้ลุงอยู่หน้าบ่อ Grand Champion นะครับภารกิจจะสำเร็จไม่ได้เลยนะครับถ้าเกิดเราไม่เจอกับเจ้าของปลาที่ได้ Grand Champion ก่อนก็สำหรับ FC ช่องกรูรู้ปลาคาร์ฟนะครับวันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าโอกาสอันดีมากเลยเพราะว่าได้เห็นปลาตัวสวยแล้วก็ได้เห็นนักเลี้ยงปลาต้องบอกว่า ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าหลายๆงานอย่างในเมืองไทยอ่ะคุ้นหน้าเขาจนแบบ มันซ้ำกันมากนะครับก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของปลาที่ได้ Grand Champion ในงานประกวดของสมาคม TNPA นะครับ ที่เดอะมอลล์บางกะปิวันนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ดอนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มนูครับสวัสดีครับเอาทีนี้เป็นลุงแล้วเหรอ
ก็ เป็นลุงแล้วเป็นลุงเพราะว่าน่าจะเลี้ยงปลามานานจนกลายเป็นลุงนะครับก็เหมือนกับอยากสร้างความเป็นกันเองให้กับ
โอเค ครับ
เพื่อนๆ
โอเคครับพี่มนูครับผม
นักเลี้ยงหน้าใหม่นะครับ วันนี้นะครับ เดิมทีนะผมไม่ทราบว่าเป็นปลาพี่ดอนนะครับเห็นตั้งแต่วันส่งแล้วแต่รู้ว่าน่าจะเป็นปลาของนักเลี้ยงของบ้านเราที่แถวหน้าเนี่ยแหละครับ
ครับ ครับ
แล้วก็จนถึงวันตัดสินผมก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการนะครับแล้วก็ชอบปลาตัวนี้ตั้งแต่วันที่ส่งมาแล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะ
ครับ
มีโอกาสสูงแต่โชคดีของเจ้าของปลาที่ผมไม่ได้ฟันธงนะครับ
ครับ
ถ้าฟันธงมันก็อาจจะมี
ขอบคุณพี่มนูที่ไม่ได้ฟันธง
<laughs> นะครับเพราะว่าใครๆก็กลัวผมนะครับเวลาที่จะประกวดปลาแล้วผมฟันธงทีไรนี่โอ้โหผลการประกวดนี่
ธงหัก
อกหักทุกที่นะครับครับพี่ดอนครับอยากจะให้เล่าที่มาที่ไปของปลาตัวนี้ให้กับ เพื่อนๆ
ครับ
ที่เป็น FC นะครับได้ทราบกันนิดนึงครับว่าปลาตัวนี้เป็นปลายังไงมายังไงครับ
ปลาตัวนี้เป็นปลาจากฟาร์มมารุฮิเดะนะครับ
มารูฮิเดะโอ้
มารุฮิเดะที่พี่มนูน่าจะคุ้นเคยชื่อแต่ว่าฟาร์มเขาเป็นฟาร์มเล็กและจริงๆเขาเป็นฟาร์มที่เขาจะบอกว่า
ใช่ครับ
เป็นกึ่งกึ่งเหมือนแต่ก่อนเขาเป็น staff ในอีซ่าคอยฟาร์ม
อีซ่าใช่ไหมครับ
ใช่เขาช่วยงานอยู่ในอีซ่าคอยฟาร์มแล้วตอนนี้เขามาเปิดฟาร์มเองก็ฟาร์มเขาไม่ได้เป็นฟาร์มใหญ่มากมาย
เป็นอีซ่า ครับ
ปลาตัวนี้ได้มาจาก Exclusive Koi Farm นะครับ
อ๋อ Exclusive Handle ให้
ใช่ครับ
support ด้วย
เรียกว่าได้มาเกือบ2 ปีก่อนละได้มาตอนที่เข้าเป็น
อ๋อ
ตอนนั้นจัมโบ้โตไซเกือบเข้านิไซ
อ่าฮะ
ตอนไซส์47 48 เซน
โอ้โหแสดงว่าปลาตัวนี้นอกจากศักยภาพในตัวเขาเองดีอยู่แล้วเนี่ยต้องขอชื่นชมนะครับนักเลี้ยงที่สามารถที่จะ keep เอาศักยภาพของเขาออกมาได้อย่างเต็มที่แล้วก็ให้มันคงสวยอยู่จนณ
อืม ครับ
ปัจจุบันที่ส่งประกวด
ครับเพราะว่า
ผมว่า
ตอนเข้ามาก็ เดี๋ยวเขาลงทาง Facebook แหละ ลงแล้วเห็นแวบปลาตัวนี้ก็เลยบอกตัวบอกเดี๋ยวขอเข้าไปดูตัวจริงหน่อย
อ๋อ อ่าฮะ
เข้าไปดูตัวจริงก็อย่างพี่มนูเห็นแหละที่เราเตะตาสุดคือดำก้อนแรก
ดำตอนแรกใช่ครับ
ดำก้อนแรกแต่ตอนนั้นดำมันยังไม่ finishing ขนาดนี้ก็
ครับ
47 48 ตอนนั้น ฟาร์มด้วยกับมารุฮิเดะเราไม่เคยเลี้ยงอะเนาะ
อ่าครับ
เราก็ไม่มั่นใจว่ามันจะโตได้ถึง65หรือเปล่า
ครับ
เราก็เลยเอาเข้ามาแล้วก็ลองเลี้ยงดูสักปีหนึ่ง ปรากฏโตดี
ครับครับ
โตแล้วก็ล่ำมากอยู่ปีเดียวมันโตขึ้นมาอยู่63เซน
โอ้โหจาก 40 48เลยนะครับ
10 48ขึ้นมา14 เซน
โอ้ 40เลย เดี๋ยวผมขอเบรกที่นี้นิดนึงเชื่อไหมครับว่า ผมกับน้องๆที่มาดูปลาก่อนที่จะตัดสินน่ะประมาณ 5-6 ท่าน ให้ทายคนละ3ชื่อว่าเป็นปลาจากฟาร์มอะไรไม่มีใครทายถูก
โอ้ยให้ผมไทย
ไม่มีใครทายถูกครับ
ผมไม่ไทยเองตอนซื้อผมก็ไทยไม่ถูก
<laughs>
ไม่
เพราะว่า character ปลาเนี่ยมันเขาจะได้เต็มที่เนี่ยเขาจะได้เป็นไดนิชิมารุยาม่า
โฮชิกิน
ประมาณนั้นนะครับ แต่มันไม่ใช่อารมณ์ของอีซ่าเนาะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ
เพราะว่าอีซ่าหุ่นน่าจะล่ำกว่านี้แต่ว่า
ครับ
ถ้าพี่มนูเห็นตอน สัก7 เดือนที่แล้วอ่ะ
ครับ
body จะอลังกว่านี้
โอ
ต้อน
พี่ที่แสดงว่า
อันนี้รีดลงไปหน่อยแล้วเพราะว่าตอนขึ้นมา62ตอนเดือนพฤษภา
รีบลงไปหน่อยแล้วด้วย ครับ
ผมว่า62เนี่ยจะกลมกว่านี้อีกแต่ว่า
โอ้
ตอนนั้น TNPA จะมีงานประกวดตอนแรกวางไว้เดือนกันยาเนาะ
ครับ
เราก็กลัวว่าจะเลยเราก็พอเดือนพฤษภาเราโยนลงบ่อเล็ก
อ่าครับครับ
โยนลงบ่อเล็กต้นเดือนสักเดือนกรกฎาประกาศ
ครับ
postpone งานเลื่อนงาน
เอา เลื่อนงานครับ
ตอนนั้นมันได้63เซนเราก็ ต้องลดอาหารแล้ว
ลดอาหารลง
มันก็ slim ลงมาหน่อยนึงแต่ว่า
สลิมลงมานิดนึง
พอลดอาหารสิ่งที่ตามมาผมว่าดันมันดีขึ้น
ดำกระแดงคุณภาพมันแดงกระชับขึ้น
ดีขึ้น
ด้วยไหมครับด้วยไหม
ใช่ครับ
ก็ต้องบอกว่า บ่อพี่ดอนมันเป็นบ่อที่ไม่ธรรมดาครับก็คือค่อนข้างจะเพียบพร้อมนะครับไปด้วยสิ่งที่สามารถที่จะดึงศักยภาพของปลาขึ้นมาได้
อืม ครับ
ครับแต่ก็มันก็เป็นปัจจัยแค่ช่วยเสริมใช่ไหมครับ ถ้า
จริงๆบ่อไม่ได้มีอะไรเยอะวัสดุกรองผมก็อวนธรรมดา
อวนด้วยเหรอครับ
อวนธรรมดา
เดี๋ยวถ้าพูดมาเป็นอวนเนี่ยเดี๋ยว วัสดุกรองอื่นๆนี่ขายไม่ได้เลยนะ <laughs> อันนี้หลอกหยอกหยอก
วัสดุกรองหลักผมเป็นอวนลอยแต่ว่าตอนหลังผมมีติด
อวนลอยอวนบอล
drum filter เพิ่มเข้าไปแต่เพิ่งติดมาได้สักประมาณ4
ครับครับ
เดือนน่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
4 เดือน5 เดือนแล้วผมมีตู้ทำไอ้ของเฉียนหวูนิดหน่อย
อ๋อ
อันนี้ก็ไม่ได้โฆษณาของให้เขานะแต่ว่าเท่าที่มี
อ๋อ พูดได้ครับพูดได้ครับเพราะว่าช่องผมเป็นช่องที่
ก็
open อยู่แล้ว
แค่นั้น
ครับ
ไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่ว่าผมว่าที่บอกนักเลี้ยงส่วนใหญ่ผมว่าหลักๆเป็นเรื่องจำนวนปลาแล้วความใส่ใจมากกว่า
ครับ ครับ สำหรับผมมุมผมนะครับผมเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรยอมรับพี่ดอนในระดับที่ว่าเป็นนักเลี้ยงแถวหน้าแล้วก็ไม่ใช่นักชิปปลาเข้ามาประกวดเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังเชื่ออยู่ว่าการประกวดปลาคาร์ฟในบ้านเราเนี่ยเวลาที่จะประกวดปุ๊บก็
อืม
ชิปปลากันเข้ามาแข่งขันกันแต่เท่าที่ผมรู้จักกับพี่ดอนมาเนี่ย
อืม
พี่ดอนเป็นนักเลี้ยงที่ปลุกปั้นปลามาในระยะหนึ่งแล้วก็คีปปลาได้เก่งมาก
ผมว่าพอเวลาประกวดได้รางวัลเนี่ยแต่ก่อนผมก็รู้จักพี่มนูนานเนาะ
ครับครับ
จะ10 ปีแล้วตอนแรกๆผมก็ซื้อมาประกวดแหละ
อ่า
ซื้อมาประกวดเนี่ยผมว่ามันก็ได้รางวัลมันก็ดีใจนะแต่มันดีใจแบบ2 นาทีจบ
อ่า พอเข้าใจเหมือนประมาณว่า
คุณภูมิใจแค่ตอนซื้อตอนกดโอนเงินตอนได้รางวัล
อ่า ครับ ครับ ครับ
10 นาที20 นาทีมันก็หมดแล้วแต่ว่า
โอ้โหอันนี้ดีครับ
พอเวลาคุณได้แชมป์เนี่ยผมว่าสิ่งที่คุณผ่านกับปลาตัวหนึ่งมาเนี่ย
อืม
มันเป็นระยะเวลาแบบ2 ปี
ครับ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอย่างน้อยๆก็ต้อง
ไอ้เนี่ยมันคือ memory ที่
6 เดือน
you จะจำกับปลาตัวนั้นนะว่าแบบ
อ่าครับครับ อืม
กว่าคุณจะได้แชมป์กับปลาตัวหนึ่งคุณผ่านอะไรกับมันมาบ้าง
ครับ
ตัวนี้ผมนั่งให้อาหารมันตอนกลางคืนอย่างเงี้ยหรือว่า2 เดือนหลังเพลิน เดือนหลังผมไปได้ไปให้อาหารจม
ครับ
ไปเผลอให้อาหารจมอยู่สักอาทิตย์หนึ่งมั้ง
ครับ
แล้วต่อจากนั้นมันไม่กินอาหารลอยเลย
อืม
มันก็เป็นเวรกรรมผมที่ต้องมานั่งแบบ คอย
<laughs>
feeding ด้วยมือเพราะอาหารจมพี่มนูรู้ว่ามันจะลงใต้สะดือ
ครับครับ ลงสะดือลงสะดือ
เราก็ต้องค่อยๆโปรยทีละน้อยทีละน้อยเฝ้า
ต้องเฝ้าครับเวลาให้อาหารจบ ครับ
อ่ะอิ่มแล้วกูเลิก
ครับ
อย่างเงี้ยมาอยู่ประมาณสัก2 อาทิตย์2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์หลังอ่ะ
อืม โอ้โห
ผมจะอยู่ที่บ่อปลาบางทีถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่ม
ครับ
มันก็เป็นความทรมานบางคนก็บอกเฮ้ยทำไมมึงต้องทรมานตัวเองขนาดนั้นวะแต่ผมว่า มันเหมือนคนออกกำลังกายอ่ะยกเวทคุณก็เจ็บ
ครับครับ
แต่คุณได้กล้ามขึ้นมาใช่ไหม
ได้ใช่ใช่ได้สิ่งที่
ผมเลี้ยงปลาผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราลงแรงไป
อ่าฮะ
มันก็ได้ reward กลับมาแต่ว่าถ้าคุณชิปมามัน คุณไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
คุณทำอย่างเดียวคือจ่ายตังค์
ครับ ได้แค่ไปรับถ้วยแล้วก็ได้ชื่อขึ้
นะครับถ้วย มัน
นแบบประจำบ่อ
แต่ยังไงก็ตามอย่างที่ผมบอกมัน ความรู้สึกและเป้าหมายแต่ละคนต่างกัน
ครับ
แต่ว่าผมว่าพอเวลาได้เลี้ยงปลาเองได้นั่นเองมันมี memory กับปลาตัวนั้น
ครับ
แต่อย่างผมบอกปัจจุบันผมยังซื้อปลาประกวดไหมผมก็มี
อ่าฮะครับ
ประกวดที่ญี่ปุ่นแต่ว่าเป้าหมายความสนุกมันก็คนละอย่างกัน ผมว่าผมก็ไม่ได้ว่าจะบอกว่าเฮ้ยชิปปลาประกวดไม่ดีนะแต่ผมว่าคุณอยากสนุกอะไรกับตรงไหนของ
ครับ อันนี้ผมชอบครับก็คือ
เป้าหมายแต่ละคนมากกว่าไม่เหมือนกัน
ใช่ครับเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับกับความสุขของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ความสนุกอะไรไม่เหมือนกัน
ครับก็ แนวคิดของพี่ดอนก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ผมชอบนะครับซึ่ง ถ้าใครแบบคิดว่าเลี้ยงปลาแล้วก็สนุกกับปลาเหมือนพี่ดอนเนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะเข้ามาในแบบ concept ของนักเลี้ยงปลาที่สร้างแล้วสร้างอ่าอ่า
คนเลี้ยงมากกว่าได้รางวัลไม่ได้รางวัลผมว่ามันเป็น
ใช่ใช่ใช่
ผลพลอยได้ถ้าไม่ได้รางวัลเราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยเราแพ้เพราะอะไรวะ
ครับครับ อ่าฮะอันเนี้ยครับใช่ใช่ครับอันนี้เป็นมุมมองที่ดีครับ
เราค่อยปรับปรุงกันต่อไป ครับ
ก็ ก่อนจะปิดคลิปนะครับก็คือคลิปเนี้ยในคอนเทนต์ของผมก็คือตามล่าหาปลา Grand Champion ก็คือตั้งแต่วันที่เอาปลามาลงเนี่ยผมก็ follow ปลาตัวนี้ตลอดจนปัจจุบันเนี่ยปลาได้รับรางวัลสูงสุดของงานแล้วก็ได้เจอกับเจ้าของที่มาให้รายละเอียดของปลาแล้วนะครับก่อนปิดคลิปอยากจะให้พี่ดอนฝากอะไรให้กับนักเลี้ยงที่กำลังชื่นชมปลาคาร์ฟชื่นชอบปลาคาร์ฟและกำลังจะปลูกปั้นปลาคาร์ฟเพื่องานประกวดต่อๆไปครับมีแนวคิดยังไงดีครับ
ผมว่ามันใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงอะเนาะแล้วก็ประสบการณ์ผมว่าสุดท้ายเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยผมว่า มันได้รางวัลไม่ได้รางวัลเนี่ยแต่ขอให้คุณมีความสุขกับการ เลี้ยงปลา
ครับ
การ condition ปลาผมว่าถ้าเกิดเรายังไม่ดีตรงจุดไหนน้ำเรายังทำได้ไม่ดีอาหารยังไม่ดีค่อยๆปรับปรุงไปแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปผมว่ามันไม่ใช่ว่าคุณจะเลี้ยงปีเดียวแล้วคุณจะได้แชมป์
มันคง
มันต้องอาศัยประสบการณ์
นะ ใช่ครับเพราะว่าผมว่าจากพี่ดอนจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมว่าพี่ดอนก็มี สิ่งที่มันผิดพลาดมาไม่น้อยอ่ะผมว่าไม่น้อย
เยอะ เยอะ
น้อยก็แบบมีการสุ่มเสี่ยงที่ซื้อปลาไปแล้วไม่ดีปลาไปแล้วไม่ได้ดั่งใจเราผมว่า
เยอะ โอ้ย อย่าเรียกว่าซื้อมาเลี้ยงปลาเองปลาตายปลาอะไรก็มีแต่มันก็เหมือนทั่วไปอ่ะปลาตายเราไม่มาพูดหรอก
อ่า อ่า ไม่มีใครพูด
เราก็นั่งเงียบๆเก็บไว้ถามว่ามีไหมผิดพลาดไหมมันมี
<laughs> ครับครับ มีนะครับมี
มันก็มีซื้อปลามาไอ้แค่ถึงเวลาพังก็มีแต่ผมไม่เอาปลาพังมาลงนี่ผมก็เอาแต่ปลาที่สำเร็จมาลง
ครับ ใช่ครับ เพราะเราก็อยากโชว์แต่ปลาที่สวยๆมันเป็น memory ที่มันแบบน่าจดจำนะครับครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับแต่ bad memory มีไหมมีแต่ว่าคุณก็ต้องปรับปรุงว่าทำไมมันเกิดความผิดพลาดตรงนั้นแล้วก็
ครับ
Keep improvement
ได้ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ดอนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มาเป็นส่วนของงานก่อนจากกันวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากครับเอมิโน
ก็ผมกับพี่ดอนก็ลากับ เพื่อนๆกับ FC ทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับพี่ดอนครับ
ขอบคุณมากครับ